เอาละครับกลับมาในเบรกนี้แล้วนะครับ
อ่
อ่าครับผม
ผม
า
เบรกที่พวกเรารอคอยนะค่รับผมกับ
ใช
topic โคตรร้อนแรง
ร้อนแรงมาก
คือแบบเราแบบเป็นผู้ชายอ่ะเรายังรู้สึกว่าเฮ้ยเบรกนี้
เออ เขินใช่ไหม
เบรกนี้แม่งเขินมากแน่ๆเลยต้องว่านั่งคุยกัน3คนอย่างเงี้ย
เออให้อาร์มเปิดดีกว่า topic คืออะไรครับน้องอาร์ม
อ่ะแล้ว topic วันนี้ของเราก็คือ
คือ
จูบแรก
อ่
โอ้โห
นั่นเองอ่ะ
า
อ่ะ
อันนี้เรื่องคุ้นเคยเลยเนี่ย
เออมีใครอยากแชร์ไหมแชร์ประสบการณ์ความคิดเห็นไหม
กล้องอ่ะกล้องคุ้นเคยนี่ คุณก้องคุ้นเคยคุณก้อง
ก็ไม่เท่าไหร่หรอก
เอ้ยจริง
แหม
ก็มี
หรือเปล่
ไม่เท่าไหร่หรอก
บ้างก็มีบ้าง
า
อ่ะ
เอ้า
เข้า topic ของเราเลยดีกว่าเออมีจูบไหนไหมที่แบบเราจำไม่เคยลืมอ่ะให้ถามพี่บอสก่อนดีกว่า
เออ
เริ่มจากพี่เลยเหรอ
เริ่มจากพี่บอสก่อนดีกว่า
จูบไหนจูบไหนไม่เคยลืมเหรอ ก็อาจจะเป็นช่วงแบบมปลาย
อือฮึ
อืม
อ่ะช่วงมปลาย
กับแฟนป่ะหรือว่ากับใคร
เอ้ยแฟนสิจ๊ะ
<laughs> อ๋อแฟน
มันก็เรียกว่ามันก็โตแล้วเนาะ
อ่า
อือฮึ
เออก็โตในระดับหนึ่งอ่ะ
อ่าตอนในระดับหนึ่ง
เออ
อาจจะไม่โตมากนะครับแต่ว่ามปลายก็ถือว่าเป็น puppy love แล้วกัน
อ่าเราเลิฟไม่มันเป็นยังไง
อ่ายัง puppy love อยู่ เออ ทำไมไม่ลืม
ก็มันไม่ได้แบบว่า มันเป็นที่โจ่งแจ้งนิดนึง
อ๋
อ๋อโอ
อ่า
้ ย
อเอาไปในโรงเรียนปะหรือว่าไง
มันก็คือ มันไม่ใช่ผู้หญิงด้วย
อ๋อจริงเหรอ
อันนี้มุกปะ
เอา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 
อันนี้มุกอันนี้มุกปะ
อันนี้แชร์เลยแชร์เลย
ไม่ไม่คือมันก็ไม่ได้แบบจูบอย่างนั้นด้วย
เออ
อารมณ์แบบว่า
อันนี้คือแบบ
เราอะเป็นคนเราชอบเล่นกับเพื่อน
เออ
อาจจะมีเพื่อนสนิทผู้ชายเยอะมาก
ครับ
เออ
เราจะเป็นแก๊งไททันเว้ยคือแบบตัวจะใหญ่อะแล้วเราก็
เออ
เออ
จะอยู่เป็นแก๊งไททันกัน5คนใช่ป่ะ
อ่า
แล้วจะมีเพื่อนสนิทกัน3คนชื่อบอใบไม้เหมือนกัน3คน
อืม
อืม
เออมันจะมีบอสแบงค์บุ๊กอะไรเงี้ย
อ่า
แล้วเวลาเราเล่นกันอะเราจะเล่นเหมือนแบบ
แก๊งสามหนุ่ม
เหมือนเป็นแฟนกันหยอก
ม
เออ
ล้อกัน
ันไม่อารมณ์แฟนเว้ยอารมณ์แกล้ง
แกล้งกัน
อ๋อเหมือน
เออ
เอออารมณ์แบบ
หยอกล้อกัน
อารมณ์แกล้ง
แกล้งหยอดหยอกแกล้งหยอดหยอก
อ่า
แล้ว
แล้ว รู้สึกจริงปะ
มัน อะไรนะ
รู้สึกจริงปะ
เฮ้ยไม่น่านะ
เฮ้ย
ผมชอบผู้หญิงนะครับ
อ่ะที่มาที่ไปมันยังไงถึงได้มาจูบกัน
อ่ะที่มาที่ไปทำไมถึง
ก็เหมือนแบบเราแค่แกล้งกันว่าจะหอมแก้ม
อ่า
เออ
เออแล้วเพื่อนมันก็หันหน้าหนีใช่ไหม
อืม
ไปไปมาๆเหมือนวันหนึ่งมันหมั่นไส้เว้ยหมั่นไส้แล้วมันแกล้งจนแบบกูรำคาญแล้ว
อ่า
อ่า
ก็เลยหันหน้าเข้าแม่งเลยแล้วก็จุ๊บไปเลย
อื
จุ๊บอ่
ทีเดียว
ม
ก็คือมัน
า
อ๋อ
บังเอิญมากกว่ามันก็คือจำไม่เคยลืมอ่ะก็คือ
อ่า อ่า
อ๋อ
แทนที่กูจะจูบผู้หญิงอ่ะ
เออ
<laughs> ไม่ใช่อ่ะสรุปเป็นเพื่อนกูซะงั้นอะไรเงี้ย
อ่า
แต่ก็เป็นความทรงจำที่ดีนะมันจูบกับเพื่อนดีสิ
ดีเหรอ เอางี้ดีกว่าถ้า
กับเพื่อนสนิทไง
ผมมีแบบนี้แล้วคุณก้องมาคุณก้องอ่ะ
เอาของผมมัน
อ่าของพี่ก้องที่
จูบแรก
จูบแรกเหรอมันก็
ผ่านอ่ะ
อ่า
puppy love เหมือนกัน
เฮ้ย puppy love เหรอ
เออ
อันนี้กับผู้ชายเหมือนกันปะเนี่ย
ป๊อป
ไม่กับผู้ชาย
puppy love คืออนุบาลไหม
<laughs> ไม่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 
อ๋อไม่ใช่
คือช่วงประมาณมหนึ่งมสองอะไรเงี้ย
โอ้
มหนึ่งมสองมต้น
ใช่แต่นี้มันจะเป็นความทรงจำที่ดีนะมัน
อ่า
โอ้
เป็นแบบ
อ่าอ่า
ยนี่ไวกับผมเลยเนี่ย
หวานๆ
นี่
มต้นเนี่ย
อันนี้น่าจะโรแมนติก
เออเป็นแฟนคนแรกของเราด้วย
แฟนคนแรก
อันนี้น่าจะโรแมนติกละ
ผู้ชาย
ไม่ใช่ผู้ชาย <laughs> อันนี้จะโยงให้
อ๋อ โอเค
อันนี้
ผู้ชายได้ เออก็คือผู้หญิงนี่แหละเราก็แบบ
อ่า
ชอบกันเริ่มจีบกันอะไรเงี้ยแต่ว่าจูบแรกมันก็
อ่า หวาน
มัธยมอ่ะก็ในโรงเรียนแหละ
อ๋อ อ๋อโอเค
เออแต่
โอ้ยในโรงเรียนนะ
มันอาจจะไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่แต่ว่าเออ
หวานไหมหวานไหม อ่า หวานไหมหวานไหมหวานไหม
หมายถึงอะไร
ความรักหวานไหมอ๋อโอเค
หวานสิครับ ใช่
แล้วไงต่อครับ
ก็ ตอนนั้นน่าจะในโรงอาหารมั้ง
อ๋อ
เออ
โอ้ยเอางี้นะครับ
ลงอาหารเลยเหรอโอ้
เออ
น้องๆหนูๆไม่ควรทำตาม
ไม่ควรใช่
ไม่คือตอนนั้นมันเลิกเรียนแล้วเออ
อ๋อเลิกเรียนแล้ว
เลิก
เราแบบไปเตะบอลแล้วก็นัดมาเจอกันอะไรเงี้ยเขาซื้อของมาให้เรามั้งเราก็เลยแบบเฮ้ยรู้สึกแบบรู้สึกดีใจจังที่เขาแบบทำอะไรให้เราอะไรเงี้ย
อ่า
อืม
เออ
มันไม่เหมือนมันไม่เชิงจูบหรอกมันคือการจุ๊บอ่ะ
อ่
อ่า
เออเราก็เลยแบบเออจุ๊บเขาอะไรเงี้ยเออ
า น่า
เออแล้วเป็นไงรู้สึกยังไงบ้าง
น่ารักน่ารัก
ตอนแล้วรู้สึก
ก็
บอกพี่โนน
ดีไหมรู้สึกดี
รู้สึกดีครับ
แล้วคือจำ
ไหม
happy
ได้เลยแบบไม่ลืมเลย
ใช่เป็นจูบแรกที่จำไม่ลืมเลย
เป็นจุ๊บแรกด้วยเ
อืม
อืมจูบแรก
ขาซื้ออะไรให้ตอนนั้น
ตอนนั้นเหรอ
เออ
ซื้อเหมือนเป็น พวกดอกไม้ช็อกโกแลตเฉยๆแต่ว่า
อ๋อวันวาเลนไทน์เหรอ
เออแต่ว่าเราแบบรู้สึกดีไง
เออเพิ่ง อ๋อ
เออรู้สึกดีเขาเรียกว่าทัช
เออ
แล้ววาเลนไทน์ที่ผ่านมามีปะ
ใจ
ไม่มีครับผมไม่มีครับ
อ๋อไม่มีเหรอ
ไม่มี
ที่ผ่านมาไม่มี
อ๋อ
พี่บอสมีไหมครับพี่บอสมีไหมครับ
ครับ
อะไรนะ
พี่บอสมีไหมครับวาเลนไทน์ที่ผ่านมา
อะไรนะอาร์เมื่อกี้อาร์พูดไงนะ
วาเลนไทน์ที่ผ่านมามีไหมครับ
เอาจูบแรกของอาร์ดีกว่า
ของอาร์ม
จูบแรกของอาร์เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะจูบแรกของอาร์เมื่อกี้กล้องกับพี่มาแล้วน้องชายเป็นไงบ้างได้ข่าวว่า
อืม
ไม่เบาเลยเนี่ยคนเนี้ย
อ่า
ไม่ใช่ ก็
เอออย่าปากสัตว์สิ
<laughs> เหมือนของพี่บอลนะก็คล้ายๆคือเป็นผู้ชายเหมือนกัน
อ่า
จริงเห
อุ้ย
ไม่แต่ว่าเป็นเพื่อนแบบ
รอ
อ๋อ
เล่นกันคือ เหมือนตอนอันนี้เป็นตอนประถมตอนป .6
อ๋อประถม
แต่เพื่อนเพื่อนจริงๆใช่ไหม
เพื่อนจริงๆเพื่อนจริงๆ
อ๋อเพื่อนจริงๆโอเค
อืม
ก็หมายความว่าเริ่มจากเหมือนเพื่อนผู้หญิงเนี่ย
อืม
อ่า
ชอบชิปเรากับผู้ชายคนนี้แบบเหมือนเพื่อนผู้ชายคนนี้เพราะว่าเรากับเพื่อนผู้ชายคนเนี้ยเราไปไหนก็ไปด้วยกันตลอดทำอะไรทำ
อ่า เออ
อ่า
ด้วยกันตลอดแบบจะไปเที่ยวดูหนังหรือว่าแบบเล่นกีฬากินข้าวแบบไปห้องน้ำที่โรงเรียนก็ไปด้วยกันตัวเหมือนตัวติดกันตลอดผู้หญิง
อืม ไปด้วยกันตัวติดกันตลอดเออ
อ่า
พวกผู้หญิงก็แบบจะชิปเรากับเพื่อนคนนี้เขา
เขาจิ้นปะ
อืม
เขาจิ้นเออ
จะจิ้นแล้วนึงแบบช่วงนั้นเนี่ยวันสุดท้ายของการเรียน เขาก็ แบบเขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนเอาทาโร่มาแล้วก็แบบพันพันพันให้เราเล่นกินยาวๆนั่นแหละแล้วพอกินแบบปุ๊บเหมือนดึงออกไม่ทันก็จุ๊บกันอ่
อืม อ๋ออ่าอ่า อ่า อ่า อ๋
อื
า
อ
มอ่า
นี่แหละจุบแรก
อ่าแล้วสำหรับแต่ละคนอ่ะคิดว่าระหว่างจูบเป็นกับจูบไม่เป็นต่างกันยังไงเออเราคิดว่าตัวเองจูบเป็นปะ
เอ อ ใช่ อ่ะเริ่มจากน้องชายก่อนเลยเมื่อกี้ต่อเลยอยากรู้
จูบเป็นกับจูบไม่เป็นเหรอ
อืม
เออน้องอาว่าไง
คิดว่าเราจูบเป็นไหมใช่ไหม
อืม
อืมเป็นไหม
อุ้ยเหมือนมันจะขายตัวเองอะเนี่ย
<laughs> ไม่เป็นไร
อ่ะลองดูลองดู
ขายเลย
เอาคิด
ลองดู
ขายเลยเต็มที่
เอาคิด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 ว่าเป็นแล้วกัน
อ่า
อ่าทำไมถึงคิดว่าเป็น
อ่า ก็รู้สึกว่าการที่ทำเรามาทำออกมาจากใจอ่ะนะเราแบบทำออกมาตาม
อ่า
feeling ของเราอ่ะเราคิดว่าทำได้ดีเหมือนกันอะไรอย่างนี้ประมาณ
อืม
อืม
นี้
เอาจริงๆถ้าถามพี่นะพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจูบเป็นกับจูบไม่เป็นต่างกันยังไงแต่
อืม
อืม
รู้สึกว่า เออเหมือนที่อาร์มบอกใช่ไหมมันต้องมาจากใจจากความรู้สึกของเรา
เออ
มันไม่มีผิดถูกหรอกว่าเอ้ยต้องจูบแบบนี้แบบนั้น คิด
อืม
อืม
ว่าไม่มีเออ
อืมแล้วพี่บอสอ่ะ
ผมว่าผมนี่เอาเรื่องอยู่นะ <laughs>
เฮ้ย มาเว
เฮ้ย
หมายถึงว่า
มาเวเจ้าชู้ซะแล้ว
หมายถึงว่า feeling ไง
อ่า
อ๋อ
คือเราเป็นคนที่ทำอะไรทำด้วยใจ
อ่า
อ่า
เวลาเราแบบมี feeling มาเราก็ต้องแบบเต็มที่ไง
อืม
อ๋อแปลว่าของเราไม่ใช่สายนุ่มนวลของเราแบบ
ไม่งั้นเดี๋ยว
ดุเดือดเลยใช่ไหม
ดูดัน
เราร้อนเราร้อน
อ่า
อ๋อเราแล้วเราร้อน
คืออะไรคือความนุ่มนวลอ่ะไม่เข้าใจ
อ่า
โอ้โห
คือมันก็ สไตล์ผู้ชายอะเนาะคือหนุ่มๆแต่ละคนมันก็ต้องมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นบ้างนะ
อืม อ
อ่
ครับ
ื
ก็ไม่
า
ม
ได้บอกไม่ชอบนุ่มนวลก็ชอบแต่
อ่
อืม
มันบางสถานการณ์เนี่ย
า
อ่า
ใช่แล้ว
แล้วเวลาเริ่มจูบเริ่มยังไงกันบ้าง
เวลาเริ่ม
เราจะเริ่มจากสถานการณ์ไหนอะ
เออ
เอาจริงๆถ้าเป็นผมเนี่ยครั้งแรกตอนนั้นก็ในโรงเรียนใช่ไหมครั้งที่สองมาเริ่มมีแฟนละก็คือเป็นแฟนเนี่ยแหละแฟนผู้หญิงเนี่ยแหละ
เออ อือฮึ เอาไม่ใช่ผู้ชายแล้วเหรอ
อ่ะ ไม่ใช่กูอยากนั้นเพื่อน
ไม่ใช่ผู้ชายเนาะ
คือแฟนเนี่ยแหละแล้ว ถ้าเริ่มยังไงใช่ไหม
เออ
คือตอนแรกอ่ะเราก็จะแบบว่า เขินว่ะ
เห็นไหม
เอ้ย
เราได้เรา
เคย
ก็อ่ะ
ได้
อะไร
สมมติว่าไปดูหนังอะเดินไปดูหนังแล้วนั่งกับผู้หญิงนั่งกับสาวอ่ะนั่งกับ
นั่น
เออ
แฟนเราอ่ะ
นั่น
ก็จะตอนแรกก็จะแบบจับมือก่อนแล้วก็จะแบบ
อืม
เอ๊ะ
ซบก่อน
อ
จับแค่มือ
จับมือ่จับมือแล้ว
า
จับแค่มือ
ซบ แล้วก็จะซบใช่
โอเค
แล้วก็จะซบเขาก่อนเลยแล้วจะเปิดก็แบบเฮ้ยเวลาพูดในโรงหนังอะเวลาพูดในโรงหนังเสียงมันจะดังแค่
อือฮึ
เราจะไม่ได้ยินเขาพูดใช่ไหมเวลาเขาพูดอะไรมาแบบเราก็จะฮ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 ะแล้วก็น่าจะใกล้
ได้
อ๋อไปเนียน
เรื่อย แล้วก็จะใกล้ไปเรื่อย
ไปเวเนียนแล้ว
เสร็จปุ๊บมันก็จะแบบอาจจะแบบประกบกันนิดนึง
อ่าโอ้โห
นะ
เสร็จปุ๊บก็เอาง่ายๆ
แพรวพราวมากเออ
แพรวพราว
น้องๆหนูๆอย่าทำตามนะครับ
<laughs> แพรวพราวมากอ่ะของพี่ก้อง
เออ พี่ก่อนเหรอ
ของพี่ก่อนดีกว่า
อ๋อข้ามเลยเหรอ
อ่าเริ่มยังไงเริ่มยังไง
เริ่มจูบ
อ่า
มันจะ ถ้าตอนเริ่มจริงๆนะ
อ่าอ่า
ตอนเริ่มมันจะเป็นสถานการณ์ที่แบบไม่มีใครพูดอะไรเลยเว้ย
เฮ้ย เฮ้ย
อืม
เออมันจะแบบมอง
นี่เราร้อนเหมือนกันนะเนี่ยเรา
มันจะมองตากันแล้วมันจะมีความรู้สึกหนึ่งที่ spark
spark
อืม
ปิ้งเออแล้วมันจะค่อยๆแบบไม่มีเสียงอะไรเลย
เอ อ
ทุกอย่างจะเงียบไปแล้วมันจะค่อยๆแบบ
เออ
เขาเรียกว่า
อันนี้คืออยู่กันสองคนนะ
มาเอง
อันนี้อยู่กันสองคนปะเนี่ยหรือว่ามีคนอื่นอยู่
สองคนโอ้มีคนอื่นอยู่ก็ไม่กล้าสิ
อ๋อสองคน อ๋
เออ
เขาเรียก
อ
ใช่
ว่ามองตาแบบมันเหมือนมันรู้กันไหมมัน spark กันอ่ะแบบเหมือนมันรู้ว่า
อืมอืมอืม
เราต้องการอะไรอะไรประมาณนั้น
อ่าไหนน้องอาร์มพูดของน้องอาร์มบ้างสิอยากรู้เลย
เออ
อะไรขอเริ่มต้นเหรอ
ไหนว่าไง เออ
เออ
ไม่
<laughs> อย่าเขินอย่าเขิน
เอา เอาไปเอา way โรแมนติกเอา way หรือเอา way ฮา
เอาได้หมดเลยได้หมดเลย
เอาได้หมดเอาแบบเริ่มยังไงเริ่มสมมติจะเริ่ม
เริ่ม เริ่มยังไงเริ่มตอนเมาเลย
<laughs> ก็ได้ก็ได้
ได้เอาได้
คือแบบอะอันนี้เอามา way ฮานะจะได้แบบจะได้มีสีสัน
อืม
อ่า
เออมันก็จะมันแบบว่า
ยังไง
มันจะเริ่มแบบพอ พอมันมา way เนี่ยเราก็แบบเรื่องความที่แบบมีแอลกอฮอล์ในร่างกายมันจะเริ่มเมาเขาเรียก
อ่า
อ่า
ว่า
มันกล้ามากขึ้น
มันใช่มันจะแบบมันเป็นการเพิ่มความกล้ามากขึ้นอ่ะคือมันจะแบบก็จริงนะเวลาคนเมา
เหรอ
ใช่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 
มันจะแบบ กล้าทำแบบมันไม่กลัวอะไรเลยอ่ะเออนั่นแหละ
อ๋อ
เราก็จะแบบมันจะเริ่มเนี่ยเราก็จะมันจะคล้ายนี้นะ
อืม
ทำแล้วป้องกันได้นะน้องชาย
เออ ไม่ใช
อ๋อไม่
อ๋อไม่
่โอ้ยดู
แค่จูบ
ไม่ได้
นี่แค่
แค่จูบ
อ๋อโอเคแค่จูบแค่จูบ
จูบเออแค่จูบแล้วก็แบบเออนั่นแหละเราก็แบบมันก็จะเริ่มแบบจากพอมองตากันใช่ไหม
โอเค
อืม
มันก็แบบ เริ่มแล้วแต่ว่ามันจะต่างจากอันนี้หน่อย
จับ คอจับ
ใช่มัน
ต่างยังไงต่างยังไง
หูจับตาไหม
จะเริ่มมีการจับจับหน้าจับ
อ๋
อ่า
เอวอะไรอย่างงี้เออมันเขาเรียกว่ามันจะแบบเล่าร้อนกว่าแบบ
อ
อ๋อรู้สึกร้อนกว่ามันเลยต้องจับหูจับตา
ของพี่ก้องแน่นอนเออ อ่าใช่มันจะลงประมาณนั้น
อ่า อืม
จับส่วนไหนอ่ะ
พูดได้เหรอ <laughs> พูดได้ใช่ไหมฮะ
พี่ก็ถามมาแต่ละคนชอบจับส่วนไหน
พูด เอาจริงๆมือเราแม่งก็ไม่ค่อยอยู่สุขซะด้วยเลย
ชอบจับตรงไหน
อ่ะบอสก่อนเลยเล่าร้อนอ่ะดูเดือดอ่ะ
<laughs> อะไรนะฮะ
จับส่วนไหนครับบอส
ไม่ยากเลยนะฮะถ้าเราอยากให้เขามีอารมณ์ร่วมด้วยเราก็แค่ <laughs> แล้วก็แค่แล้วก็อาจจะแบบ สาธิตนะสาธิตแล้วอาจจะแบบจับคอก่อน
อ่า
แล้วก็จับ
อ๋อ
เออ
มืออะไรอย่างงี้แล้วก็
อ่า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 เออเออเออ
เสร็จปุ๊บแล้วก็เข้าอีก <laughs> แล้วก็อาจจะ เราเป็นคนเจ้าสรีระคือผมเป็นคนเจ้าสรีระร่างกายมากบางทีจับเอวจับเอวไง
เออจับเอวจับเอวจับเอว
เออจับเอวจับคออะไรเงี้ยเออไม่ต้องแบบไปจับคนอื่นหรอกอัน
อ่า
อ่าใช่
ไหนที่มันนิ่มๆก็จับหมดแหละ
เออแล้วอาร์มอ่ะอาร์ม
อืม ของอาร์มชอบจับเอว
จับเอวเหรอ
จับเอวใช่ไหม
ใช่แบบเหมือนแบบมันจะคล้ายๆเขาเรียกว่าเหมือนจะกอดก็ไม่เชิงไหม
โอ้ยเพิ่งเมื่อคืนเลยนี่เพิ่งเมื่อคืนเลยนี่
เออเหมือน feel แบบ
เหมือนแบบมันจับประมาณเนี้ยจับประมาณเนี้ย
แต่จับจับไว้ เออเออ
เหมือนจะกอดก็ไม่เชิง
โอ้ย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 
เฮ้ยเอาแล้ว
โอ้ยโอ้ยเพิ่งเมื่อคืน
เออ
เอาแล้ว
เลยนี่เพิ่งเมื่อคืนเลยใช่ไหม
ไม่ใช่นะอันเนี้ยอันจากไหนเนี่ย
ไม่ใช่ อ๋อ
<laughs> อันนี้
อ่า
fake news
อ๋อ
เฮ้ยแต่แต่ละบริบทแต่ละสถานการณ์มันก็ต่างกันนะ
อืม
เออถ้าแบบเราแค่จูบด้วยความรู้สึกที่แบบโรแมนติกเฉยๆอะไรเงี้ย
อ่า แล้วกล้องจับอะไรส่วนใหญ่
เราใช่ไหม
เออ
ปกติก็ จับมือจับเอวบ้างจับตรงแบบตรง
อ่า
แก
หน้าตรงแก้มเออ
้มอ่า
อ่าใบหน้าใบหน้า
ใช่
เอาเขาไม่ได้เรา
ถ้าเป็นสถานการณ์ที่มันโรแมนติกนะ
อ่าแล้วถ้าเกิดไม่ใช่โรแมนติกล่ะ
เออ ไม่โรแมนติกเหรอ ไม่โรแมนติกจับอะไรจับ อาจจะจับแบบ
อ่า
จับไหล่บริเวณเนี้ยที่มันสูงๆอะไรเงี้ยเออ
จับไหล่ อ่า อ่าจับ
อ๋อสูง
ใช่ใช่
ไหล่จับไหล่
สูงอ๋อ
แบบ skinship กันหน่อยอะไรเงี้ยเออ
อ่า
นั่นน่ะสิหลับไหมหลับกันไหม
เขาเรียกว่าเหมือน
คือ
มันเป็นการแก้แบบแก้เขินไหมแบบบางคนเขาไว้แก้เขินนะ
คือถ้าเป็น แต่ใช่ถ้าผมสำหรับผมอะผมแก้เขินนะ
เออ
แบบสมมุติว่าเรา
เฮ้ยไม่น่าเขินแล้วมั้ง
เออเขินดิผมว่าจูบกับใครคนแรกอะเราจะเขินนะแบบ
ก็เออเออ
เรียกว่าอะไรเราจะไม่กล้ามองหน้าเขาเว้ย
เออ
ก็แบบว่า
เขาเรียกว่ามันเป็นการเพิ่มการจินตนาการด้วยนะ
เออเหมื
จริงๆนะ
วิจินตนาการทำไมเขาก็อยู่ตรงหน้าเรา
อน
ไม่แบบ
คือเวลาเราจูบอะมันจะมีหลาย factor มากเว้ย แบบ
เขา
เหมือน
การหายใจอะไร
เหมือนเขาบอกว่าประสาทสัมผัสเรามีห้าอย่างใช่ไหม
ก็เกี่ยว
อืม
อะไรรับรสสัมผัสกลิ่นเสียงมองเห็นอะไรเงี้ย
อืมอืมอ่าอ่าอ่า
เออ
เขาบอกว่าถ้าลด ประสาทสัมผัสอย่างใดอย่างหนึ่งลงอะไรเงี้ยมันจะช่วยเพิ่มอันอื่น
ใช่
เออ
อืม
ซึ่งเรื่องนี้ก็คือเราเป็นที่ถกเถียงกัน
อืม
นะครับผมก็ได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเรียบร้อยแล้ว
อืม
อ่า
นะครับผมก็แต่ละคนนี่มีการจูบที่เล่าร้อนกันมาก
ใช่
นะครับผมทั้งจูบแรกแล้วก็ความเห็นว่าเฮ้ยจูบตรงไหนดีอะไรดี
<laughs>
เออจุดแรกเป็นยังไงบ้าง
ฮะก็แล้วผู้คุณที่ดูอยู่อ่ะเป็นยังไงบ้าง
อ่
อ่
นะครับผม
า
า
ลองมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันดู
อ่า
ครับผมแต่เบรกหน้าเบรกหน้า
นะครับแล้ว ใช่แล้วเบรกหน้าเราไม่ได้จบแค่นี้ไง
มี มีแขก
มันจะมีแขกพิเศษอีก
อ่า
ใช่
แขกรับเชิญพิเศษอีก
อืม
แขกรับเชิญพิเศษคือไม่ใช่ผู้ชายแล้วจะเป็นผู้หญิงละ
อ่าเป็นผู้หญิงสาวสวยด้วย
ใช่เราจะมาแลกเปลี่ยนกันว่าเขาอ่ะคิดยังไงบ้าง
สาวสวยด้วย
อ่า
กับจูบแรก
อืมอ่า
ใช่ซึ่งเดี๋ยวเราไปดูกันในเบรกหน้า
อ่า
ครับผม
นะครับแล้วจะเป็นใครนั้นก็มาเจอกันเบรกหน้า
ครับ ครับ
ครับเจอกันเบรกหน้าครับ
ครับผม เอาละครับผมกลับมาในเบรกนี้เรานะครับผมกับที่พวกเรารอคอยนะครับ
ครับ ใช่แล้ว
เมื่อกี้ที่เราได้พูด topic เกี่ยวกับจูบแรกไป
อ่
อ่า
นะครับผมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันแล้ว3หนุ่มนะครับผมกับพวกเรา3คน3มุมมองแ
า
ซึ่ง
ต่มันยังไม่จบแค่นี้ไง
ใช่ครับเพราะมันคือความคิดเห็นของเราแค่3คนเท่านั้นเอง่อ่า
ใช่แล้ว ใช
เพราะว่าวันนี้เราก็มีแขกสุดพิเศษด้วยนะครับขอเชิญแขกสุดพิเศษของเราเนี่ยแนะนำตัวได้เลยครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดี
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 ค่ะ
ครับสวัสดี
ครับ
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 ค่ะ ถุงแป้งภัทรวดีเหล่าสาค่ะ
อ่า
อ่า
สุดยอดสุดยอดตอนนี้พี่ถุงแป้งทำอะไรอยู่ครับ
อ่า
ค่ะ ก็ตอนนี้เป็นนักแสดงของช่อง Mono29 ค่ะ
โอ
เป็นนักแส้ดง
เป็นนักแสดงของช่องโมโนเทนาย
อ่า
เฮ้ยแต่มีอะไรจะบอกพี่เคยแสดงหนังกับพี่ถุงแป้ง
อ่าใช่
จริง
ด้วยนะ
อ่า
เหรอเรื่องอะไรอันนี้บอกได้ไหม
เรา
เรื่องแรกของตัวเองเลย
เอาเรื่องแรกเลย
บอกได้แหละเพราะว่าโปรโมทไปแล้ว
ใกล้แล้วใกล้
อ๋อ
ชื่อเรื่องว่าเด็ดดวงโจร
แล้ว
อ๋อ
อ่
เด่นดวง
คิดว่าเดี๋ยว
า
โจร
น่าจะได้ดูเร็วๆนี้แหละ
รอติดตาม
ใช่
เออใช่ครับผม
ชมกันนะครับทุกคน
ครับผม
แล้วก็อยากรู้ว่าไลฟ์สไตล์ของพี่แป้งเนี่ยเป็นไงบ้างครับ
ค่ะก็เป็นคน ชิวๆง่ายๆ
ชิว
อ่า
สบายๆ ใช่ค่ะ ไม่ได้แบบจริงๆเป็นคนไม่ได้หวานด้วยเป็นคนแบบลุยๆเท่ๆ
อ๋อ รวยๆชอบแบบ
ๆว่า
มากกว่า
adventure ใช่ไหมครับอ่า
อ่าใช่ค่ะใช่
จริงๆเพราะที่ไปถ่ายกันอะที่ไปทำงานด้วยกันก็เห็นพี่ถุงแป้งลุยตลอดเลย
<laughs> มันเป็นหนังบู๊ไง
แอค ชั่นเออ
อ๋อ
ต้องมีเตะ
ใช่
อ่า
ต่อยอะไรอย่างนี้ตลอด
ลุยนี่ลุยยังไงครับลุยนี่ลุยยังไง
ลุย มันก็มีทั้งบูทั้งอะไรแหละใช่ไหม
มันเข้าไปในป่ามันมี
อ๋อก็ไม่ได้ป่าด้วย
เข้าป่าด้วย
ปืน มันมีระเบิ
ยิงปืนด้วย
ด
<laughs>
อ่
เออ
โอเค
ใช
า
น่าจะเข้ากับไลฟ์สไตล์ของพี่ถุงแป้งนะ
่ค่ะ อืมใช่
อืม
แล้วอย่างนี้พูดถึงบูบูไลฟ์สไตล์แบบนี้แล้วอยากรู้จังเลยว่าพี่หนุ่มแป้งนี่สถานะเป็นไงบ้างครับโสดไหมฮะหรือว่า
เอาก็มีเวลาออกไปทำอะไรมากมายก็ต้องโสดสิ
อ่าโอเค
โสดนะครับทุกคน อ่ะถ้าโสดแล้ว
อืม
คำถามสำคัญมากก็คือสเปคพี่ถุงแป้งเป็นยังไงครับ
เป็นคนที่ มีสเปคแบบว่ากว้างมาก หมายถึงว่าเราไม่ได้ fix ว่าเราจะชอบแบบไหน แต่ว่าถ้าเกิดแบบได้คุยแล้วเราแบบรู้สึกว่า
อืม
เอ้ย คนนี้แบบ รู้สึกตรงแบบเราชอบอะไรเงี้ยเราก็ชอบเลย
อ่า
ต้องแบบต้องคุยกันก่อนว่าแบบเอ้ยเราเข้ากันได้ไหมนู่นนี่นั่นอะไร
ใช่ใช่แบบเป็นการพูดคุยมากกว่า
อ่าแต่
สบายใจสบายใจ
อืม
อย่างนี้แสดงว่าเรื่องหน้าตาพี่แป้งก็ไม่ได้ fix ใช่ไหมครับ
ก็นิดนึงก็มี
อ๋อ
นิดนึง
ด้วย
เอาเราชอบแบบไหนอาจจะเป็นไทยบ้านแบบหนุ่มฝรั่ง
หนุ่มตีหรือว่า
หนุ่มฝรั่งหนุ่ม
หน้าคม
เอ่อเข้มเข้ม
ตีอ่า ใช่
ขายของ
คมคมเข้มเข้ม
อืม ก็ได้หมดเลยอ่ะหมายถึงว่า
อืม
ได้หมด
สุดท้ายก็คืออยู่ที่แบบเราคุยแล้วเรา
อ๋อ
คุยแล้ว
อ่
เข้าใจอยู่ด
มันคลิกกัน
า
อ่
ีเออ
มันคือการอ่
โอเค
า
ใช่ใช่
า
งั้นเข้า topic เลยดีกว่าครับก็คือจูบแรกครับผมพี่ถุงแป้งมีความคิดเห็นหรือว่าประสบการณ์อยากจะแชร์ไหมครับเกี่ยวกับ
โอเค
topic
อ่า
โอ้ยจริงๆก็เขินเหมือนกันแต่ว่า
เออ
อะถ้าเกิดว่านับเป็นแบบ ไม่รู้มันไม่ใช่จูบอะมันเป็นการจูบมากกว่า
อืม
อ่า
ครั้งแรกเลยก็คือรู้ไหมตอนอายุเท่าไหร่
อ่า
เท่าไหร่ครับ
อนุบาลสอง
โอ้
ฮะ
โอ้
โอ้โห
puppy love ปะเนี่ย
ไม่อาจจะ เอาใจแบบคุณแม่หรือเปล่า
คืออะไรจะเล่าให้ฟังคือตอนนั้นอ่ะย้ายโรงเรียนใหม่
อนุบาล
อืม
แล้วช่วงพักกลางวันเนี่ยคือโรงเรียนเขาจะมีแบบให้นอนเป็น
อืม
หัว
อืม
นอน
ชนกัน
อ๋อใช่
กลางวัน
ปูอะไร
แบบ
อ่าอ่า
เงี้ยต้องนอนตอนเที่ยงอะไรเงี้ยพี่ก็
มันต้องปูผ้านอนไหม
อ่า
นอนไปสักพักหนึ่งพี่ก็หลับไปแล้วแหละรู้สึกอีกทีคือเอ๊ะแปลกๆแล้วก็เราก็ลืมตาขึ้นมาคือเราเห็นเด็กผู้ชายคนหนึ่งกำลังจูบเราอยู่
อืม จุ๊บเราอยู่โอ้โห
จริงจังเลยแล้ว
มีหนุ่มแอบจุ๊บ
ใช่แบบว่าแบบมาเขาเข้าเนี่ยแล้วก็จูบอย่าง
อ๋อ
เอ้
เงี้ย
อ่
ย
แล้วพี่ก็ตกใจแล้วพี่ก็แบบว่าเอาแบบโวยวายเลยแล้วหลังจากนั้นกลับบ้านไปตอนเย็นเนี่ยก็ไปเล่าให้พ่อฟัง
า อ่า
พอไปเล่าให้คุณพ่อฟังเสร็จปุ๊บ รู้ไหมอีกวันหนึ่งตอนเช้า
พ่อดุ
ยังไง
อ่าพ่อดุแน่
ให้พ่อพามาลาออกที่โรงเรียน
โอ้โห ลาออกเลยเหรอ
จริงอันนี้เรื่องจริงก็คือออกมาลาออกเลยแล้วก็คือก็ให้เหตุผลว่าแบบไม่ชอบคือเราไม่เข้าใจว่าแบบทำแบบนั้นกับเราทำไมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราออกเลย อืม
โอ้
อืม
ใช่อันนั้นอะคือครั้งแรกเลย
อนุบาลสองในตอนนั้นนี่อายุเท่าไหร่อะพี่แป้งประมาณ
เรา
ตอนนั้นกี่ขวบเอง
อันนี้
ห้าหกขวบ
อะ
5-6 ขวบไหม
สี่ห้าห้าขวบหกขวบ
มันเด็กมาก
นะโอ้โห
ใช่
เด็กๆระวังไว้นะครับเด็กๆอย่าลอกเลียนแบบนะครับ
อย่าทำแบบนี้นะไม่ดี
ไม่ดีนะไม่ดีนะ
ใช่แต่ว่าถ้าเกิดอีกอันหนึ่งที่เรียกว่าจูบจริงๆเลยอะน่าจะ
ครับ
อ่า
เป็นการถ่ายซีรีส์ค่ะ
อื
อ๋อหนังซี
อ่
ม
คือเป็น
รีส์
า
อีกทางคือการทำงานเลยก็เนี่ยเรื่องที่เราพูดกันเด็ดดวงโจรใช่
เรื่องแรกอ๋อเรื่องเด็ดดวงโจรใช่ไหมครับอ๋
อ่
ค่ะ
อ
อืม
า
เป็นถือว่าปกติเนี่ยเล่นซีรีส์มาก็แทบจะไม่เคยได้เล่นฉากที่เป็น love scene หรือ
อืม
อ่า
ว่าแบบที่มันแบบหวานๆเลยแต่ว่าพอมาเล่นเรื่องนี้จริงๆมันก็ไม่ได้มี love scene เยอะแต่ว่ามันมีแค่ฉากหนึ่งที่
อืม
เราดันต้องไปจูบ
อ่
จูบพระเอก
พระเอก
อ่
ใช
า
า
่
เป็นครั้งแรกด้วยได้จูบใน
ครับ แล้วตอนนั้นรู้สึกยังไงบ้างครับแบบรู้สึกว่า
ซีรีส์
ตื่นเต้น
เก่งไหมเก่งไหม
คือเกรงคือเราไม่รู้ว่าเราจะต้องทำยังไงอะคือเราไม่รู้ว่าเราแบบว่าเราจะต้องเป็นจูบแบบไหนเป็นแค่
อืม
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 จูบแบบจูบหรือว่าเป็นแบบต้องดูดื่มไหม
อ๋
อ๋อ
เข้าใจไหม
อ่า
อ
ในเรื่องเราก็เลยต้องถามผู้กำกับว่าแบบ
อ่า
อืม
เราต้องขนาดไหนซึ่งในฉากนั้นมันเป็นฉากที่เราโดนกินยาเข้าไปแล้วเราต้องมีความแบบ
อืม
เหมือนคนเมา
อ๋อ
อ๋อเหมือนคนเมา
เหมือนคน
อ่าอ่า
เหมือนคนโดนวางยา
แบบเล่าร้อนอะไรอย่าง
อ่
อ่า
เงี้ยคือมันก็ต้องเป็นค่อนข้างรุนแรงนิด
า
อ่า
นึงใช
อ่าแล้วเขาบอกว่าเวลาจูบเนี่ยมันจะมีรสชาติอะไรบางอย่าง
อืม่
พี่ถุงแป้งเวลาแบบจูบหรือว่าอะไรเนี่ย มีเคยมีความรู้สึกนี้ไหม
พี่ไม่นึกถึงตอนนั้น คือแบบ
บินใน
มันก็
บินอยู่เต็ม
ท้องไหม
วูบวาบอยู
ท้อง
อ่า
่ใช่มันก็มีความแบบว่า แบบเหมือนเราแบบเล่นรถไฟเหาะมันเพราะว่ามันก็เป็นความรู้สึกที่แปลกมันร้อนๆตัวนิดนึงมันก็แบบ
อ่า อืม
ก็ตื่นเต้นนะคะมันก็ตื่น
ตื่นเต้นใจสั่นอะไร
อ่า
เต้น
เงี้ยเนาะอ่าอืม
ใช่
เรารู้สึกยังไงถ้าสมมติว่า พี่ถุงแป้งแบบโดนจูบแบบไม่ได้ตั้งใจเราจะรู้สึกยังไงแบบรู้สึกไม่ดีไหม
ถ้าเอาเป็นแบบปัจจุบันนี้ใช่ไหมถ้าแบบมาโดนจูบแบบไม่ได้ตั้งใจเหรอ
อืม
ครับ
เราก็คงงงมั้ง
งง
<laughs> งงว่าแบบว่ามันอยู่ที่ความสัมพันธ์มากกว่า
อ่
อ่า
ว่าแบบ
า
ใช่
ใช่ถ้าสมมติว่าแบบเป็นเราไม่รู้จักเขาเขาเป็นคนที่เหมือนเพิ่งเข้ามาหรืออะไรแล้วอยู่ๆมา จูบเราเราก็รู้สึกแปลกๆเราก็อาจจะแบบอาจจะไม่โอเค
มาจุ๊บอืม อ่าแล้วถ้าเกิดเป็นคนที่แบบ รู้จักกันมานานแล้วหรือว่าแบบ
รู้จัก
ถ้าสมมติว่าเป็นคนที่เราชอบหรือแบบคุยกันมานานถ้าแบบมา
ไม่ค่อยอ่าชอบ
มันก็คงเป็นความที่ก็คงน่าจะรู้สึกดี
รู้สึกด
มันต้อีงพัฒนาความสัมพันธ์ก่อนนะผมว่าใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่พี่ว่ามันต้องอาจจะแบบไปคุยกันแบบไประยะหนึ่ง
อืม
ระยะหนึ่งใช่
ก่อน ใช่ค่ะ
แล้วจริงไหมที่เขาพูดกันว่าถ้าเกิดไปจูบกับใครเนี่ยเราจะคิดถึงจูบแรกที่ร้านนี้จริงไหม
โหอันนี้แบบ
แรงไหมคำถามแรงไหม
เอออันนี้
เอาเรื่องอยู่เอาเรื่องอยู่
แรงนะ
เดี๋ยวนะถ้าเราแบบไปจูบกับใครแล้วเราจะคิดถึงจูบจูบนั้นเหรอ
อืม
ก็อาจจะจริงหรือเปล่าไม่รู้
ไม่รู้ไม่รู้แป้งก็ยังไม่รู้นะครับอ่า
อ่ะ
ก็เมื่อกี้ก็ที่บอกว่าจำได้หรือเปล่าไง
ก็ตาตึงก็
ก็อนุบาลสอง
อนุบาลไง
<laughs> ก็ยังพูดอยู่เลยอะ
อ๋อ
ว่าไง
ครั้งแรกคืออนุบาลสองก็ยังคุยอยู่เลยเมื่อกี้แสดง่ว่าจำได้
ใช
ผมว่าอาจจะจำได้แต่อาจจะไม่ได้
<laughs> จำได้
จำได้
นึกถึงใช่ไหม
ใช่จำพี่จำติดใจได้เลยจนถึงปัจจุบันก็ยัง
อ่า อ่า
อ่า
อ่า
นึกออกนึกถึงวันนั้นนึกถึงได้ได้อยู่
เป็นผมผมก็จำได้นะเพราะต้องลาออกจากโรงเรียนเลยนะ <laughs> ผมก็
เออ เออ ใช่เราไม่โอเคอ่ะ
เอาแล้วของแต่ละคนอ่ะมีประสบการณ์แชร์ไหม
อ่า
เออ
อะไรนะ
เขาบอกว่าจูบคนอื่นใช่ไหมเราก็จะรู้สึกแบบคิดถึงจูบแรกเหมือนเดิมอะไรเงี้ย
ถึงจูบแล้ว อ่า
อ๋อแต่ของผมผมว่าไม่ผมไม่ได้คิดถึงนะ
เป็นปะ ไม่ได้คิดใช่ไหม
ใช่
อื
อ๋อ
ทำ
เออ
ม
ไมถึงไม่คิดอ่ะ
มันก็แบบ
<laughs> เขาไม่คิดอ่ะ
คือมันก็คือจูบแรกอะเกิดปะ
เออ
เออคือเรามันก็คือเราแยกตอนเด็กๆอะเราอาจจะแบบว่ามีทั้งจูบทั้งจูบไง
อ่า
อืม
อ่าแต่ตอน
แต่ยังจำได้ปะ
ไม่แน่หรอกตอนอนุบาลอะสามคนเนี่ยอาจจะเคยทำแบบพี่ถูกแป้งก็ได้
เออ
<laughs> แต่ว่าจำความไม่ได้แล้วไง
แอบไปทำกับสาววะเนี่ย
แต่พี่ถูกแป้งอะจำได้อะ
ไม่เคย
เดี๋ยวผู้หญิงจำได้นะผู้ชายจะจำไม่ได้เออ
เออแต่ผู้ชายอะไม่รู้จะจำไม่ได้อะ
อ่า
อ่ะแล้วพี่ก้องอ่ะพี่ก้องอ่ะแบบมีไหมแบบ
มันก็ไม่ได้นึกถึงนะ
ทำไมอ่ะทำไม
เออเพราะว่าเราจูบกับ คนที่อยู่ตรงหน้าเราไงก็ต้องนึกถึงเขาใช่ไหม
อ่า อ่
เออ
เอออะไรแบบนั้น
า สุภาพบุรุษ
แล้วน้องอาร์มอะครับเป็นไงบ้าง
ก็ไม่มีก็เหมือนพี่ก้องเลยรับ
ไม่มีคืออะไร
คือ <laughs> ไม่เคยไม่เคยไม่เคยเลยเหรอ
อ๋อไม่เคยจูบแรก
<laughs> หมายถึงว่าเราไม่ได้คิดถึงจูบแรก
อ่า
อ๋อ
ก็คือประมาณว่าแบบเราก็ต้องโฟกัสกับคนปัจจุบันถูกไหมล่ะ
อืม
อืม
เออเราก็ต้องให้เกียรติคนปัจจุบันเราจะ
เออ
ถ้าเกิดเราไปนึกถึงคนคนแรกอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่า
อืม
ถ้าเรายังไม่พร้อมเราก็ยังไม่มีใหม่ดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยอ่
อืม
อ่าพูดถึง
อ่าโอเค
า
จูบแรกไปเรียบร้อยแล้ว คือสุดท้ายอยากจะรู้ว่าพี่หนุ่มแป้งคิดยังไงกับคนที่แบบยังจูบไม่ค่อยเก่งนะครับ
เอออยากฝากอะไรบอกเขาไหม
แบบจูบไม่เก่งใช่ มีคำแนะนำมีอะไรอยาก
คนเริ่มคน
มี
พูดไหม
พี่จะพี่
คำแนะนำด้วยนะ
พี่ก็
<laughs> ใช้คำว่าขอคำแนะนำด้วย
เบื่อไหม
หรือคนที่ยังไม่เคยมีประสบการณ์อะไรเงี้ยครับ
อยากเอออยากแนะนำไงอ่ะเอออยากจะบอกอะไรไหม
คือจริงๆพี่ก็ไม่ได้มีประสบการณ์เยอะเพราะว่าส่วนใหญ่ประสบการณ์มันก็มาจากการทำงานทั้งนั้น
ครับ อ่า
อ่า
ก็แต่คิดว่าถ้าสมมติว่าในการ จูบอะไรเงี้ยมันก็จริงๆพี่คิดว่ามันประสบ เราไม่ได้ต้องไปโฟกัสหรอกว่าแบบเราจะต้องจูบแบบไหนจูบยังไงเพราะสุดท้ายมันอาจจะเป็นไปเขาเรียกว่า
อืมอืมอืม ครับ
ตาม feeling ตาม feeling
ตาม feeling
อ่า
ใช่ไหม
มากกว่า
อ่าอ่า
ใช่ค่ะก็แล้วพวกเราอ่ะ
อืม เอางี้ดีกว่า
อยากฝากอะไรอืม
เอางี้ดีกว่า ต้องคนนี้เลย
อ่ะ
อู้เลยเหรอ
ต้องคนนี้
คนเนี้ย
เลยเหรอ
เลย
ประสบการณ์น่าจะเยอะ
คนนี้
ไม่จริงๆผมอาจจะโตนะแต่ว่าประสบการณ์น้อยกว่าน้องๆ
อ้าวไม่มีทาง
นั่น
นั่น
เอาละ
จะฝากอะไรใช่ไหม
อ่ะ
เราสองคนทำไงดี
ไม่อ่ะก็ลองแบบลองบอกคนดูหน่อยว่าแบบอ่ะถึงเราจะประสบการณ์น้อยแต่ว่าที่ผ่านมาเป็นไงเราก็อาจจะแชร์
อ่ะต้องทำ
ให้
อ่า
ให้คนดูไงให้พี่
พี่ก้อง
อ่ะ
พูด
ก้องแชร์
ที่สำคัญเลยนะจูบเราอาจจะจูบกับแบบตอนไหนก็ได้อะไรจูบไม่เก่งแต่ว่าที่สำคัญเลยเราต้องจูบกับคนที่เราแบบรู้สึกดีคนที่เรารัก
โอ้
อ
อ่
เออเนี่ย
ื ม
า
แหละมันคือ point ของมัน
อืมวันนี้เข้ามาหล่อนะ
อ่า
<laughs> มาลอยอีกแล้ว
ปกติเขาจะมารั่ว
เออ
วันนี้เขามาหล่อ
อ่ะแล้วเราสองคนอ่ะ
ให้พี่บอยก่อนละกัน
อ่าพี่วัด
อ่ะพี่บอยก่อนดีกว่า
อยากจะบอกอะไรคนที่จูบไม่เก่งเหรอ
อืม
ไม่จริงๆอ่ะคือไม่อยากพูดว่าจูบเก่งหรือไม่เก่ง แต่อารมณ์แบบคือถ้าคนเรามันรู้สึกดีกับอีกคน
อืม อืม
ถึงจะเป็นการจูบแบบไหนมันก็ทำให้เรารู้สึกดีอะครับเก็ตไหมใช่มันจะ
อ่าเราต้องรู้สึกดีกับอีกคน
ใช่มันจะไม่ได้บอกว่าเก่งไม่เก่งอะเนาะ
อืม
ใช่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 แล้วเอามา
ก็จริงก็จริง
เอาก็รู้สึกว่าการเขาเรียกว่าเป็นภาษารักทางกายเนาะเขาเรียกว่ามันต้องออกมาจากใจแบบมันต้องรู้สึกกับ
อืม
อีกคนนึงด้วยอะไรเงี้ยมันถึงจะออกมาแบบว่าคือมันก็อย่างที่พี่บอสบอกมันไม่มีหรอกแบบว่าจูบเก่งไม่เก่ง
อืมใช่ อืม
มันถ้าเกิดมันออกมาจากใจอ่ะมันก็จะแบบเดี๋ยวมันก็ทำออกมาได้ดีเองใช่มันจะตาม feeling เหมือนที่พี่แป้งบอกเหมือนกันแล้วก็ตาม
เออ มันจะทำให้รู้สึกดีใช่ อ่า
มันคือแบบการส่งความรู้สึกให้กันและกันเออ
feeling ใช่มันเป็นการส่งความรู้สึกให้กันและกันมากกว่า
ใช่
อ่
อ่า
อ่าก็ประมาณนี้นะครับผมเกี่ยวกับ
า
topic การจูบนะครับใช่จูบแรกครับผม
ครับ
เอาละครับผมก็วันนี้พูดถึง topic จูบแรกกันเรียบร้อยแล้วนะครับผมทั้งได้ความคิดเห็นของหนุ่มๆสามหนุ่มด้วย
ครับผม ใช
อ่
แล้วก็
่
ความคิดของพี่ถุงแป้งด้วยในจูบ
า
ใช่ครับ
แรก นะครับผมก็สนุกสนานเนาะนะครับผมได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นก็สนุกกันดีนะ
อ่า
อืม
ครับแล้วก็อาทิตย์หน้าจะมี topic อะไรอีกเดี๋ยวมาเจอกันในรายการ Manmouth นะครับผมอ่ะยังไงก็ก่อนที่เราจะจบรายการกันไปนะครับฝากพี่ถุงแป้งฝากอะไรผลงานหน่อยได้ไหมครับผมมีอะไรให้ติดตามบ้างครับช่วงนี้
ค่ะก็ฝากผลงานฝากติดตามผลงานของถุงแป้งด้วยนะคะก็ล่าสุดที่เพิ่งถ่ายไปสักพักแล้วด้วยแหละแต่ว่าน่าจะใกล้
ครับ
on air แล้วนะคะก็ชื่อซีรีส์เรื่องเด็ดดวงโจร
อืม
โจร
ค่ะซึ่งแป้งก็รับบทเป็นมุกดา
อ่
อ่
แล้วก็
า
า
อีกอันนึงที่กำลังจะเปิดกล้องใกล้ๆนี้นะคะก็คือมหกรรมมนุษย์ค่ะ
ครับ
ใช่
อืม
อืมโอเค
ก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับผลงานของพี่ถุงแป้งนะครับผม
ใช่
แล้ววันนี้นะครับผมเวลาของพวกเราทั้ง3คนก็หมดลงแล้วนะครับผมติดตามพวกเราได้ทุกวันศุกร์นะครับ 6 โมงเย็นเป็นต้นไปครับ
ครับทางช่องทางนะครับ Mono29musicstation นะครับแล้วก็ 3BB Giga TV กด 202 นะครับแล้วก็ AIS Play กด 304 นะครับและแฟนเพจทาง Facebook นะครับที่ Music Mono 29 Music Station ที่เดียวนะครับแล้วสัปดาห์หน้าจะเป็น
โมโนมิวสิก
topic อะไรไว้เรามาเจอกันใหม่วันนี้พวกเราทุกคนขอตัวลาไปก่อนสวัสดีคร
สวัสดีครัับบ๊ายบาย
บ